mg HS สองศูนย์สองสาม คันนี้ยังดูสวยไม่แพ้ค่ายไหนเลยครับ ครบทุกอรรถรสเรื่องเสียงทั้งแน่นและนุ่ม ซึ่งจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนั้นมารับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นด้วยตัวช่วย balance เสียง และเป็นแอมป์ขับลำโพงในตัว นั่นคือ ดี เอส พี เราแนะนำลูกค้าใช้ของ Alpine ตอบโจทย์กับท่านที่ไม่อยากเสียพื้นที่ในการติดตั้ง ด้วยขนาดที่เล็กแต่มีประสิทธิภาพที่สูง ความสามารถนั้นต้องบอกว่าได้ทั้งการจูนลำโพงให้เข้ากันมากขึ้น แก้ไขเวทีของเสียง เพื่อให้ผู้ฟังได้สัมผัสกับรายละเอียดเสียงทั้งเบสแน่นๆ และเครื่องดนตรีที่นุ่มใส ถัดมาคันนี้เราได้เลือกใช้ชุดลำโพง เจ บี แอล แนวเสียงใสๆ ใหม่ล่าสุดมาพร้อมกับลำโพงทั้งหมด หก ตำแหน่งแบบแยก สอง ทางด้วยกัน อุปกรณ์ชิ้นแรกลำโพง tweeter เสียงใสๆ ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ติดตั้งกลับเข้าที่ตำแหน่ง top panel ได้อย่างลงตัว และต่อเนื่องจนถึงลำโพงวูฟเฟอร์ที่มีขนาดใหญ่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ติดตั้งเข้าที่ตำแหน่งประตูหน้าและประตูหลัง โดยรวมแล้วเซตนี้แยกรายละเอียดเสียงของเครื่องดนตรีได้ชัดเจนขึ้น ในย่านของเสียงสูงให้เสียงที่ใสแบบสบายหู และย่านเสียงต่ำมีเบสที่ทุ้มนุ่มตามสไตล์เพลงที่ลูกค้าต้องการ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ สนใจติดตั้งโทร ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่ เก้า Line at overhorn สำหรับวันนี้สวัสดีครับ